เนี่ยตำพริกสำหรับเตรียมต้มส้มตำเมื่อตอน ญาติโยมมาร่วมทำบุญด้วยกันท่านผู้ชม
ฮัลโหล
สั่งสอนในองค์พระชินวรขอโอกาส พระเถรานุเถระ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสมบูรณ์ผลจงมีแก่พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านปริงสระเสรยืนทุกคน ขอโอกาสถวายความ เคารพพระครูปริยัติวิสุทธิคุณ รองเจ้าคณะอำเภอ วัดโพธิ์พฤกษาราม และก็พระเถรานุเถระ และก็ตุรูป วันนี้ เป็นวัน ที่สองแล้ว เมื่อวานเป็นวันแรก ก็ขออนุโมทนา ในกุศลจริยานุวัตร กับคุณญาติคุณโยมพ่อแม่พี่น้อง ที่มาจาก ต่างบ้านต่างเมือง ตำบล วันนี้ตำบล อะไรวันนี้ วันนี้ตำบลโพนรกกับตำบลทุ่งกุรา ที่รับเป็นเจ้าภาพ นำคณะศรัทธาญาติโยมทั้งสองหมู่บ้านทั้งสองตำบล ได้ ต่อ เบาๆตา ขณะนี้ญาติโยมกำลังทยอยมา น้องวัดเรา ก็เรียนเชิญเจริญพรหมดพุทธบริษัททั้งหลาย ที่บ่ายหน้ามาร่วมถวายภัตตาหารเพล เชิญเรียนเชิญเจริญพรคุณญาติคุณโยมที่เดินทางมาถึงบริเวณวัดและจับจองมองหาที่นั่ง ก็จะได้อ่านรายนามมาร่วมบริจาคมาร่วมอนุโมทนา วันนี้ตรงกับวันที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 สาธุอนุโมทนาโยม โอ้รถ เนาะเก้าอี้ก็พอเก้าอี้เนาะ อาโยมเรียนเชิญเจริญพรเด้อบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาคนละ5 บาท 10 บาท ก็ขออำนวยอวยพรให้คุณญาติคุณโยมพ่อแม่พี่น้องที่เอาชื่อมาฝากไว้เต็มตุดนามสกุลมาฝากไว้เป็นกุศล นางสาวอริสาอุทัยพรบ้านปริง200 บาท แม่โพจำปาทองบ้านปริง100 บาท นายกิติศักดิ์นางรัต น้ำคำบ้านปริง400 บาท แม่เข็มกิ่งแก้ว บ้านตะเพ็ก100 บาทการถวายคืน700 บาทอนุโมทนา ไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ ได้ร่วมอนุโมทนาเป็นค่าน้ำข้าว ไฟ แม่นกจำปาทอง100 บาทแม่นิ่มราชบัณฑิต100 บาทแม่เสียมบุญครอง200 บาทหมดทุกข์ห่างโศกหมดโรคห่างภัยหมดเสนียดห่างจังไรอายุมั่นขวัญยืนโชคดีมีชัยนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกทิศาราตรี
เอาแล้ว ตอนจะมีบรรยายต่อไหมครับผม จะมีบรรยายต่ออีกไหมครับ
รองอำเภอท่าตูมอีกองค์หนึ่ง
การทุกท่านเทอ
องค์ไหนที่ว่ามาจากเกาหลีอะไรนั่นน่ะที่
ญ สาธุ
แล้วจบไปยังครับเนี่ย
คุณแม่เฮียง
จบแล้ว
อ้าวเจ๊พี่เจ๊พงบอกว่า
จำปา100 บาทน้ำ1 แพ็ค
เอ็ง
ก็ขออนุโมทนาคุณแม่
ดึงออกจากมือถือได้ไหม
ดึงยังไงออกจากมือถือ
มันนังบอลมือถือหลวงพ่อแกอัดไว้
นางสาวสมัครคงสุขบ้านตะเป๊ก
อันนี้เขาไร้สด
ไม่อันนี้บันทึก
เขียนช่วยกันเขียนนะ
มือถือนี้เข้ามือถือนี้ได้ไหม
หลานอยู่เกาหลีบอกว่าให้มาไลฟ์ตอนบรรยายจบแล้วยังคะเนี่ย
ก็ขออนุโมทนาบุญทานดอกไม้ธูปเทียนกัน ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธาคุณ
จบแล้วแต่อยู่ในมือถือท่าน
อ้าวไม่ได้อะไร
ญาติคุณโยมพ่อแม่พี่น้อง
เอ็งดึงได้ไหม
รีบเร่งเร็วไวรถเมล์รถไฟย่อมไปตามกาลเวลาก็ขอ
ไม่ได้ ครับ แล้วโอ้โหแล้วไม่ได้ต่อใช่ไหมครับ
บอย
อนุโมทนา
จบเลยเนาะ
เทยจิตจิต
จะไปบ้านช้าง
เดี๋ยวขออนุญาตถ่าย
จิตใจเสียสละเป็นทานเรียนเชิญ
ไปบ้านนายเชษ
อ๋อนั่นแหละเช่นแหละเขาให้อันมาไลฟ์หน่อยบอกรีบบอก
เจริญพรทุกคนทุกท่าน
มันนังเราวิ่งหมด
ไม่ทัน คิดเตาธุระเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวกันนะครับผม
ไอ้น่าโชเฟอร์
ว่าแล้วมันจะต้องเขียนยากสักคนแน่นอนเลยนะ
อ๋อปิยพงศ์อยู่เกาหลีนะครับบอกว่า รบกวนให้มา
สมัคร ไม่ใช่สมัน
ถ่ายทำเพิ่นมาจบแล้วเนาะพระอาจารย์เนาะ
สมัคร
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปให้พี่เชษดูก่อนครับ
สมัคร ไอ้หลวงพี่ทูลมาเขียนจะถูก
ขอบคุณนมัสการครับผมโอ้
สมัครรอเด็ก
มาไม่ทันมัวแต่ติดธุระอยู่โอ้จะไปไหนต่อครับเนี่ยจะไปไหนต่อนะครับ
สมัคร
จะไปบ้านพิเชษแล้วจะไปบ้านช้าง
กองสุข คงสุข
ครับผมสาธุครับเดี๋ยวคงได้โอกาสหน้า
โอ้โหสะดือจอ เรียนเชิญเจริญพรคุณแม่นกจำปาทอง100 บาทคุณแม่นิ่มราชบัณฑิต 100 บาท
โอ้ ฮะ ก็นี่แหละที่
คุณแม่เสียมบุญครอง200 บาทอนุโมทนา
นั่นแหละ
สาธุสาธุ
โอเค
นางสมัครคงสุข100 บาทเขียนชื่อยากจังเลยช่วงนี้ก็ขออนุโมทนาเทวดารักษาความนาถคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงดลบันดาลประทานพรนะพ่อแม่เป็นน้องที่เดินทางมาจากทิศสานุทิศก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านพ่อขาวแม่ขาว วันนี้เป็นงานจัดปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ ต่อต้านยาเสพติดประจำอำเภอท่าตูมที่ วัดโพธิ์ศรีสว่างบ้านปริง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริพรหมสอน ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ รักษาการเจ้าคณะอำเภอท่าตูมของเราก็ขออนุโมทนา
มา
คุณญาติคุณโยมพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบริจาคมาร่วมอนุโมทนา
ถ่ายภาพ ถ่ายรูป ถ่ายรูปสั้น
เรียนเชิญเจริญพรบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาคุณญาติคุณโยม
สาธุ
สองมือลูกกุกมือหลานประสานมือแฟนเกี่ยวแขนคนจะรู้ใจรีบนิ่งเร็วไว ก็ขออนุโมทนาวันนี้หลายคนหลายท่านคุยคุณจอ นายปัญญานางสมคิดจำปาทอง100 บาทก็ขออนุโมทนา กับคณะเจ้าภาพสาธุสาธุข้าวของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงโดนบันดาลประทานพรให้กับพี่น้องคณะศรัทธา ที่ร่วมเดินทางมาถวายพระทานเพลในวันนี้ตำบลโพนครกกับตำบลทุ่งกุลายินดีต้อนรับ จ้า ไม่ได้มา2 วันแล้ว อนุโมทนาสาธุสาธุ
เนี่ยมานั่งมาดูตำเสร็จแล้วเครื่องตำส้มตำท่านผู้ชมดูสิ แซ่บแซ่บแน่นอนวันนี้พี่ดามารอทำ standby รอ ทีมงานอีกชุดหนึ่งท่านผู้ชม ตอนนี้ญาติโยมก็ทยอยเดินทางกันมา เรื่อยๆท่านผู้ชม นี่อาหารบรรจุถุงไว้สำหรับ พอพระสงฆ์มารับบาตรก็จะ หยิบใส่บาตรไป
เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนใส่บาตร
เป็นน้ำ สำหรับ
ไว้จกขันข้าวใส่บาตร ก็ขออนุโมทนาเอาเก้าอี้ยายเอาเก้าอี้มาหน่อย ยายอย่านั่งอย่างนั้นยายนั่งเก้าอี้ สาธุ นั่งเก้าอี้เอายายนั่งเก้าอี้
ដាក់ឆ្ងាយឆ្ងាយប្រេងដាក់ឆ្ងាយឆ្ងាយគេនោះដាក់ក្រោយនោះដាក់បច្ចេកវាទៅបន ដាក់ឲ្យឆ្ងាយឆ្ងាយនោះ
โดนตูมบ้านโดนตูม ไม่ใช่ลงพุง <laughs> ยายใส่มาแล้วก็บอกชื่อมายาย ก็เพราะนายปัญญานางสมคิดจำปาทองและครอบครัว100 บาท สมพงษ์สุขตามและครอบครัว
ฮะ อะไรพระทำอะไรนะ
100 บาทขออนุโมทนาบ้านโดนตูม
ทำอะไรนะ แล้วก็อธิษฐานด้วย
ยาย สระนาม สระโดนตูม100 บาทขออนุโมทนาสาธุ พี่น้องบองประโอนโกนเจ้านุนะแซมทรายสระแสรยืงโมเดอ เรียนเชิญเจริญพรคุณญาติคุณโยมพ่อแม่พี่น้องด้านหน้าด้านในด้านซ้ายและก็ด้านขวา ได้ร่วมกันอนุโมทนาเป็นค่าน้ำค่าไฟ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็กล้องร่มนะ ไอ้เมียน
ต่อต้านยาเสพติดประจำปีพุทธศักราช 2567
มาเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้
กับคุณญาติคุณโยมพ่อแม่พี่น้องสระนนวันนี้เป็นเจ้าภาพ กับพ่อแม่พี่น้องทุกภาคส่วนที่มาร่วมถวายภัตตาหารเพลในวันนี้เป็นเจ้าภาพก็ดีไม่เป็นเจ้าภาพก็ดีมาร่วมด้วยช่วยกัน เรียนเชิญเจริญพรเด้อคุณญาติคุณโยมพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภายในบ้าน เมื่อได้ยินเสียงทางวัดประชาสัมพันธ์ก็เชิญเจริญพร เวลา 9 นาฬิกาก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์ผู้ ประพฤติปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ ประจำปีได้เข้าสู่ที่ ลาน กองอำนวยการเพื่อที่จะได้ออกรับบิณฑบาตสาธุสาธุ